เอา Prost Prost zusammen
Prost!
Prost Happy New Year
Mm.
ว้าว อันนี้คืออ่าคือหมอกนะคะนี่ ดูอ่ะ ดูในกล้องแม้ทำไมหมอกเป็นอย่างนี้ล่ะ นี่
เอ้าทำไมกล้องเป็นอย่างนั้น
หมอกนะนี่ หมอก
เป็นเม็ดเลยนะ
เออ
Open.
เอา
โอเค open
สบความจริงนี่แหละ
โอเค เอาเอาเอา
No.
เอา Prost ไหนแก้วเล็กไปลูก
No, no.
ไหนแก้วเล็ก
Aber fertig.
แก้วเล็กไม่มีน้ำแล้ว
Ich bin fertig.
Ich bin fertig.
ลักษณะ
Ja,
Das Wichtigste ist jetzt eine
so.
เฮีย
Ja.
Schokolade.
Prost.
Prost ก่อน
Prost, Prost, Alex, Alex.
Prost ก่อน Happy New Year ก่อน เดี๋ยวพี่ตีแกะให้
Prost.
Alex, ja.
Bitte
Alex.
เดี๋ยวพี่ตีไปฮะ
Kennt auch nichts mehr.
Nein, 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 nein.
Kennt auch nichts mehr.
No time โอเคเกณฑ์หนึ่ง สองสาม
Jetzt kommt der Schokoladenwald.
Prost
Prost.
Prost!
แม่
Happy New Year
Ja.
Ja!
อเล็ก
Prost, Alex!
Happy New Year นะคะ
Alex.
อเล็กภูมิใจ
Ja, was Mama?
Happy New Year in a Cup!
เวท
Ah.
อ่ะนั่งข้างสามีเจ้าไป
เอาเอา
Ja,
ไป
danke ebenfalls zurück von uns alle miteinander. Ja,
เดี๋ยว
ja, man hört sich wieder. Ja,
Happy New Year
alles klar, gut, dann
Fertig.
Prost
bitte.
Lola.
Prost อเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
No time
อืม
Ich?
ชื่นใจ
งั้นป้าป่าล่ะ
ของป้าป๋านะ
ป้าป่าคุณเตอร์ล่ะแก้วอยู่
Oh
แก้วป้า
นี่
Mamma mia.
ป๋านะ
Mamma mia!
มัมมาเมีย
Na, Mamma mia.
เอาเอาแก้วมาให้ป้าป๋ากินก่อน
Mama, Mamma mia. Mamma mia.
ป้าป๋าคุณเตอร์เอาไปแล้วหนูให้ป้าป๋ากินเตอร์จะกินด้วยเปล่า
อันนี้เอาแก้วให้ป้าป่า
Ja, mich interessiert eigentlich nur das Auseinanderreißen.
Ja, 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 ja.
Die Schokolade interessiert mich gar nicht.
Mama, what is this?
Prost ป้าป๋า
Prost, Prost.
Prost
Prost!
Prost.
Prost!
Prost Prost
Hey, gut!
สนใจแต่ช็อกโกแลต
Können wir rein?
ไรเนี่ยบาโปรฟาร์มไรเนี่ยซิวสตราเซเซ็กซ์
Rein. Yes, gut! Die Straße sechs.
Nein. Stop.
Schön.
Stop, stop, stop.
ว้าว
Wow!
Da kommt der Polizei, der kommt, da kommt der Polizei.
หมดแล้ว
<laughs> Ja.
โอ้ Polizei
Da kommt die Polizei, ja.
Kein Problem.
ไปเลย ว้าว
Ja, große, oder?
Woo! Jetzt lass mal. Batterie Feuer!
<laughs>
Schau, Alex, da, schau!
ว้า
Wow.
วว้าว
Woo!
ว้าว้า
Woo! Wow!
ว้าวสวยสวย
Nein. Mache ich jetzt das?
Yeah! Alex,
Was in der Finger?
schießt der Bin an auf, schau. Wow!
Wow!
Wow! Schön.
Das ist groß.
โอ้
มันมีแต่หมอกไม่ค่อยเห็นเนาะหมอก
เออวันนี้หมอกหนามากเลย
Forward, forward, okay,
ใช่
มองไม่เห็น
forward.
แสงไฟแสงอะไรเลย
Oh my god!
หัวมีแต่หมอก
นะนะ
นี่นี่
เลย
เป็นเลดเบน
ไม่ไม่มันต้อง
อันตรายเดี๋ยวมันจะโดนมือไม่เอาค่ะลูก
นู่นน่ะ ทางนู้นพระเจ้าก็จุด
คุณตี
ไป
ไหนดูซิมาดูทางนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวไปโดนใส่โยนใส่ผ้าป่าอะไรอีกนะ
โอ้ยหมอกหนามาก
ไม่ต้อง เบนแม่บอกว่าอย่าเล่นตอนนี้
ไม่ไม่ไป
ป้าป๋า
Feuer!
ป้าป๋าวิ่งป้าป๋าวิ่ง
Feuer!
เออ
Hey!
ถ้าเกิดว่าไม่มีหมอก
อันนี้ของน้องอเล็กนะคะ จบมาแล้ว
กำลังจะขึ้นนะ
ว้าว
Wow!
ซุปเปล่า
เอาเอาของข้างบ้าน
Und die Neighbor,
ว้าว
Wow! Neighbor schießt.
อ่าฮะ ซุปป่ะสวยมากเลยลูกสวยเปล่า อันนี้เป็นปีแรกของน้องอเล็ก ที่ได้ดู ทุกปีครับ อือหือสวยจังเลย
Lauf, lauf, lauf. Ja.
ว้า เออ ของพี่ตี
Schau, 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 schau.
ของพี่ตีไปแล้ว ว้าว
มันมีตุ่มเดียว
จบแล้ว
จบ
จบแล้ว
<laughs> ไม่มีไม่มีก๊อกสองเลยก๊อกเดียว
ยังมีอีกนู่นนู่นนู่นปะปะ
อันนี้อันใหญ่เลย
อันสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
น่าจะอันสุดท้ายแล้วล่ะ
เนาะ
อ่าฮะหมดหรือยังข้างในบ้านหมดแล้วบอก
หมดแล้ว
จบ
Ist nur
นัว
เละต้นแล้ว
kleine, Achtung, kleine.
วันนี้
โอเคนะ
ปีนี้วัยรุ่นไม่อยู่มีนิดเดียว
Gib mir, gib mir.
วัยรุ่นเขาไปจุดที่อื่น
เออวัยรุ่นหนูหนีไปจุดในเมือง
Achtung, Kleine.
No, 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 gehen.
นั่นอะไรวะจะลึก
เหลือแต่วัยรุ่นเหลือน้อย
อือฮะ
มองกันเนี่ย
Günther muss warten.
ป้า
Gleich. Jetzt.
เอาเลยเอาเลย โอเค
ตอนนี้
Uh.
มันจะวิ่งไปทางไหนแล้วนั่นเอาหลบหลบหลบ
คือจะเที่ยงคืน
เอา
Oh,
เกิดอะไรขึ้นของป๊า ป๊า
not good.
โอเค ครับ
โอ้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งพี่ตีวิ่ง ว้า
Wow!
โคตรสูง
ว
Jetzt braucht man die Bomberin.
เละหมาด้วยกำลังขึ้นมาอยู่
น่าจะไม่ดีมั้ง
หมดแล้วอันนี้ไส้หมดแล้ว
อ๋อไม่ดี
Wow!
ว้า
Ja,
ว้าว
Yay! Hey! Bravo!
ไอ้ยิงคนเนี่ย Das ist noch.
Okay. Ja, da schau.
ก็เดี๋ยว แบบไม่จับ
เอา เอา
Wenn man da aussieht, so nicht, nicht mehr.
ยายา
ไม่มีแล้ว
บ้านนะครับระวังนะครับ
โอ้ หายจ้อย